สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ในการตกไร้สารขูดตลิ่งนะครับ ด้วยคันระยะ1.8 เมตรนะครับ ตกแบบ โนเซฟ นะ ก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ตามหาปลาไซส์กิโลนะครับไซส์โลขึ้นนะ เราจะตกแบบ โนเซฟ ด้วยคันระยะ1.8 เมตรนะครับนี่แบบไร้สารนะครับ ก็พอดีวันนี้มาทำการแข่งขันสวายนะฮะที่บ่อลอมิคอฟฟี่นะฮะจังหวัดเชียงรายนะก็ภาคเช้ามีเวลาว่างก็มาทำคอนเทนต์เล่นๆนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการขึ้นชุดสายหน้ากันนะครับก็ชุดสายหน้าก็จะเป็นชุดตกไร้สารแบบง่ายๆนะฮะก็สายจากปลายคันนะ ก็ชุดตัวทุ่นเนี่ยก็จะมี stop line ตัวบน2ตัวนะฮะที่เสียบทุ่นตัวทุ่นแล้วก็ stop line ตัวล่าง2ตัวนะฮะ stop line ตัวล่าง2ตัวก็เอาไว้กันเวลาเราวัดแรงๆนะกันทุ่นมันเคลื่อนนะครับตัวบนก็เอาไปไว้ mark ระดับน้ำได้นะฮะ2ตัว เวลาเราจะตกใกล้กับตกไกลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดสายหน้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นเดียวนะฮะจากปลายคันมาเป็นตัวตะขอเลยนะครับวันนี้ใช้ตะขอเบอร์1นะครับ ของโอเนอร์นะครับชุดสายหน้าจะไม่มีลูกหมุนจะไม่มีตะกั่วเลยนะฮะนี่ฮะเขาเรียกชุดไร้สารนะไร้สารก็คือไร้สารตะกั่วนะฮะจะไม่มีชุดตะกั่วเลยนะฮะ ก็วิธีการตั้งทุ่นเนี่ยเราก็จะตั้งง่ายๆนะฮะโดยการใช้ใส่อาหารเข้าไปเป็นนวดนิ่มนะเพื่อให้ดึงตัวทุ่นนะครับเนื่องจากตัวทุ่นเนี่ยเป็นทุ่นไร้สารอยู่แล้วนะครับก็ผมจะตั้งคร่าวๆไว้ที่3ข้อสีนะครับนี่เป็นทุ่นไร้สารที่ผมทำเองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการทำนะฮะก็เข้าไปดู EP เก่าๆนะฮะ EP ที่ 79 นะครับ ที่ผมตกไร้สาร balance แตะนะครับเนี่ยฮะ ตั้งง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะทุ่นตัวนี้ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งคร่าวๆไว้ที่3ข้อสีนะครับ ก็ส่วนอาหารที่จะใช้ตกในวันนี้ก็จะเป็น Fish Hook นะฮะของเชียงรายฟิชชิ่งนะครับของนาเวฟนะวันนี้ใช้ Fish Hook ซองสีส้มนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ชานมนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก็วิธีการผสมก็ผสมเป็นผงนะครับ เป็นผง ผงนิ่มๆนะฮะเอาไว้เป็นเหยื่อหลักในการอ่อยนะแล้วก็นำตัวผงเนี่ยมานวดกับน้ำให้มันเป็นนวดนิ่มในลักษณะแบบนี้นะครับ ตกง่ายๆครับการตกไร้สารนะ โอเคเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เหยื่อนะวิธีการใส่เหยื่อผมก็จะใช้นวดนิ่มนะครับ มาเกี่ยวไว้ตรงตะขอนะ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากนะประมาณนี้นะแล้วก็เอาตัวผงนะครับ มาจับจีบไว้ตรง ไอ้นวดนิ่มอีกทีนะฮะเพื่อเป็นตัวอ่อยนะ ตัวนี้เวลาตกถึงน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆโรยตัวจากด้านบนลงถึงด้านล่างนะพอถึงด้านล่างปุ๊บเนี่ยมันจะกองไว้นะครับเพื่อ เรียกฝูงปลานะครับส่วนเม็ดด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ปลามันเข้ามากินนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะทำสำเร็จไหมนะฮะในการตามหาปลาไซส์กิโลนะฮะด้วยคันระยะเมตร8ตกแบบ โนเซฟ นะครับโอเคนะครับวิธีการตกก็ง่ายๆครับใส่เม็ด นวดนิ่มเข้าไปนะแล้วก็เอาตัวผงนะฮะจับจีบนะครับ แล้วก็โยนไปตรง ที่เราตั้งระดับน้ำเลยนะครับผมตั้งไว้ที่3ข้อสีนะวิธีการตั้งก็ตั้งง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะ หย่อนไปคันนะฮะรอทุ่นจม ลงกินเลยครับ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลตัวเล็กอยู่ครับ ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ๆเลย ปลานิลครับ วิธีเอาตะขอออกนะฮะ ก็นะฮะเราดูเกสรอยู่ด้านบนนะฮะเราก็จะใช้เล็บนะฮะปักเข้าไปตรงเกสรเลยนะครับปึ๊บ แล้วดึงออกเนี่ยประมาณนี้ฮะ เนี่ยง่ายๆนะง่ายๆ ตัวทุ่นจะโผล่กี่ข้อสีก็ตกได้นะครับเพราะว่าเราตกแบบไร้สารอยู่แล้วนะฮะ ปลากินค่อนข้างเร็วครับบ่อนี้ กินดีมากๆวัดได้ทุกอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นตอกจมยกเหยื่อหรือว่าเดินนะครับ ชิงจังหวะวัดได้เลยนะครับ จมค้างครับ เห็นไหมนะเจอแล้วครับ ไซส์ใหญ่แล้วครับ ตัวนี้น่าจะไซส์โลได้แล้วครับ นี่ฮะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับไซส์โลครับ สวิงไม่ได้มา โอ้ขาดเลย โอ้โหปลาทับทิมปลาทับทิม สวยๆนะ ปลาทับทิมสวยๆ นี่ฮะทับทิมไซส์สวยๆครับ กลืนนะกลืน จุ๊บ ปลานิล โอ้โหครับขาดเลยครับปลาไซโลนะฮะ ปลานิลไซโลตัวที่3นะครับขาด ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปอาการตัวทุ่นกันนะครับก็การตก ไร้สารขูดตลิ่งเนี่ยสามารถวัดได้ทุกอาการนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกจมการพาทุ่นเดินหรือว่าการยกถึงขั้นนอนเลยนะครับเพราะว่าเราตกแบบไร้สารนะ เวลาทุ่น ยกตัวเนี่ยมันจะถึงขั้นนอนเลยนะครับก็วัดได้ทุกอาการนะครับ ก็ การตกไร้สารขูดตลิ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นเกมกีฬาที่สนุกนะครับแต่ต้องมีสตินะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สาย safe นะถ้าเราไม่จ้องทุ่น คันเราอาจจะลงไปอยู่ในน้ำได้นะครับเพราะฉะนั้นการตกไร้สารนะฮะควรจะมีสติหน่อยนะครับเพราะว่าสายเนี่ยมันจะค่อนข้างตึงนะครับค่อนข้างตึงนะทำให้ เวลาปลากินกระชากเนี่ยอย่างเช่นปลาตะเพียนปลานวลจันทร์อะไรพวกนี้คันเบ็ดอาจจะลงไปอยู่ในน้ำเลยนะครับแล้วก็สวายนะก็คอนเทนต์หาปลาไซโลนะฮะวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็ได้ปลานิลนะไซส์ใหญ่นะไซส์โลประมาณ 4-5 ตัวนะครับแล้วก็ปลาเล็กวันนี้ปลาเล็กค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเข้ามากวนนะปลานิลตัว 3-4 นิ้วนะฮะค่อนข้างกวนนะทำให้พวกสวายไม่เข้าเลยครับวันนี้ไม่โดนสวายเลยนะครับก็วันนี้ตะขอนะขาดไปอยู่ 4 4 ตัวเบ็ดนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะฮะลาเลยครับตัวนี้โดนปลานิลไซส์ใหญ่นะแต่ขอลาเลยนะครับ ก็ ตอนนี้นักตกปลาที่จะมาแข่งสวายก็เริ่มเข้ามาในบ่อแล้วนะครับผมก็คงจะต้องหยุดในการ ทำคลิปไร้สารขูดตลิ่งไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอา ชุดใส่หน้าแบบนี้นะฮะไปตกเล่นดูนะครับถือว่าเป็นเกมกีฬาที่สนุกนะสู้กับปลาแบบ โนเซฟ นะ สู้กับปลาโดยใช้โดยไม่มีสาย safe นะครับก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ยังไงนะฮะก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องลากันก่อนนะครับไว้เจอทริปหน้านะฮะผมจะไปทำไร้สารขูดตลิ่งที่บ่อไหนก็รอติดตามกันละกันนะครับสำหรับ EP นี้ฮะเป็นไร้สารขูดตลิ่ง EP ที่4นะครับตามหาปลาไซส์กิโลนะฮะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ